สวัสดีครับผมก็ วันนี้ เรามา service เป่าฝุ่นชุดข้างกันนะครับผมก็อุปกรณ์ที่ต้องมีก็มีนี่ครับ ตัวที่8บล็อกเบอร์24ถอดคัดหลัง <coughs> แล้วก็บล็อกเบอร์17นะครับถอดชามหน้า แล้วก็พระเอกของเรานะครับ นี่ ตัวนี้นะครับผม DCF 891แล้วก็สเปรย์ทำความสะอาดผ้าเบรกนะครับ แล้วก็จระบี ยำลูปครับของศูนย์มาเรามาเริ่มกันดีกว่าพูดเยอะ เจ็บคอ ก็จะทำการแค่เป่าฝุ่นนะเพราะผมวิ่งมา3,000 โลละเดี๋ยวประมาณ6,000 6,000 โลนะก็ไปปิดสายพานครับเอาไปประมาณ6 โล ไม่ให้มันหย่อนเกินไปนะครับนี่ โอ้โห เป่าไปเลยนะครับผม ยังไงฝุ่นก็เยอะไอเนี่ยตัวเนี้ยตัวดูดฝุ่นเลย พับเก็บไว้ อย่างนี้น่าจะได้แค่นี้แหละ ล้างมันหน่อย ต่อมาเราก็มาทำการถอดกรองนะครับ ตัวกรองถ้าใครเบื่อนะครับก็เปลี่ยนเป็น ใช้ตัวนี้ยิงเข้าไปเลยได้นะไอตัว มันใช้น็อตเดียวกับแข้งได้เลยนะครับ แต่เปลี่ยนเป็นหัวเบอร์8เอา ก็จะไขสะดวกหน่อยเราก็จะมีเราใช้ประแจเบอร์8เบอร์8อันเดียวแล้วก็สามารถไขได้เลยหน้าหลัง ทีนี้ก็ไปไว้ที่นะ นี่ผมแก้ที่เขียนไม่มีอะไรเลย แล้วกับตัวโลไปเปลี่ยนเดียวเลยอะไรเงี้ยเพราะมัน มีอะไรนิดหน่อยก็ไม่สะดวกก็มีการตกครับ ตั้งแต่ไปยก63 653มาก็ยังไม่แกะเลยยังไม่แกะของเราดูว่า มันเล็กแค่ไหนนะเดี๋ยวเราลองดูเปิดดูเดียวครับ เดี๋ยวทำงานเราคิดแบบ3 นาทีแค่นี้3 นาทีจะ4 นาทีแล้ว ยังไม่ได้เปิดข้างเลย แทมนี่ครับ ข้างเรา สะอาดนะก็ค่อนข้างสะอาดนะ ไม่ค่อยสกปรก อันนี้ก็ใช้สเปรย์อันนี้ฉีดทำความสะอาดบางๆไปก่อนนะครับ มันไม่ค่อยสกปรกมากครับผมให้ดูนะ สภาพแข้งผม สะอาดไหมล่ะ ผมแม่งบ้าโรคจิตผมอะไม่ชอบอะไรดำๆนี่ดูนะ นี่นะครับ อันนี้ก็ล้างแบบพังๆไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวไปล้างใหญ่จริงๆก็ อีก 6,000 โลนะครับ มาต่อมาเรามาถอดไอ้นี่กัน ชามหน้า ไม่อยากกดแรงนะกลัวมันพัง จริงมันกดได้เต็มตีนเหมือนกันแต่แบบ เซฟไว้ก่อนนะครับ จริงๆไอตัวบล็อกตัวนี้มันขันได้ขันออกอะพลังขันออกของมันอะ1,800นะครับ1,080ที่ชามยังใสอยู่เลย ไม่มีร่องเลย นี่นะครับ เม็ด กิ๊บกิ๊บ แล้วก็ มัน ไม่อยากถอดไม่ค่อยอยากถอด ชุดคัดหลังเลยอะผมกลัวตอนยิงอะ ผมชอบยิงไอ้นั่นเกิน แต่ก็ถอดไปเถอะ ไหนก็เอาออกมาเป่าแล้ว ข้างหลังนี่ใช้เบอร์24นะครับแต่ตัวในผมไม่แน่ใจว่าต้องใช้อะไร โอ้อันนี้ผมก็เริ่มเรียบแล้วเริ่มเงาแล้ว แกะหลัง ก็ถือว่ายังใสๆอยู่ มาเรามาเริ่ม ตามไปแล้วเดี๋ยวขอก่อนนะไม่เสียเวลา ที่เขาใช้แป้งช่วยนะนี่เราไปรับประทานครับก็เลยช่างมัน ผมยังใกล้ไปนั่งลงใหม่แล้วผมเริ่มมาแล้ว โอเคนี่ โอเคขอแค่นี้พอแล้วเป่า แห้งละ ตอนนี้จริงๆไม่ค่อยอยากจะยุ่งเท่าไหร่นะแต่เอาที่ไหนก็พอไล่ฆ่าไปที่เฉยๆพอ แค่นี้พอ ก็เอาที่เป่าลงเป่าไล่ แค่นี้พอละอันนี้แค่นี้พออันนี้เป็นของผมนะก็ต้องการกัน โอ้ย เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเรามาทำการประกอบกัน น่าจะเฟืองท้ายผมน่าจะต้องใกล้ได้เปลี่ยนแล้วมั้ง ดูดิ น่าจะใกล้แล้ว มาเรามาเริ่มกันดีกว่า เริ่มประกอบกันผมจะประกอบจากชุดหลังก่อนนะครับผม คลิปนี้ก็ให้ไวที่สุด จระบียังมีอยู่นะ แต่เราก็ ใส่ไปก่อน อ๋อข้างในยังมีเหลืออยู่ ข้างในมีเพียบเลยจระบีอ่ะ มาเรามาทำการประกอบกันนะครับ ผมนั้นน่าจะพอดีอ่ะ6,000ผมน่าจะได้เปลี่ยนโอลิงอะไรทุกอย่าง ติดออกมาเฉยเลย ใส่เข้าไป ผ้าคลัตช์ผมก็เหลืออีก ระดับหนึ่งนะใกล้แล้วเหมือนกันใกล้หมดแล้วเหมือนกัน ผมก็จำไม่ได้ว่าผมวิ่งไปกี่โลละ หลังก่อนนะครับผม ไอตัวเนี้ยผมโคตรกลัวเลยเวลาขันเข้าอ่ะ เราจะขันเข้าเบอร์หนึ่งนะเราจะไม่ใช้แรงมากนะครับ ผมกลัวแม่งขาด แค่นี้พอแล้วถ้าขาดมาก็ ว้าวุ่นอีกนะครับผม ค่อนข้างยากเลยทีนี้ ประกอบชามหน้านะครับ ผ้าอย่าลืมนะครับใช้อันที่ไม่มีจระบีเลอะนะครับ ถ้าเลอะจระบีก็หน้าชามจะลื่นนะ มาเรามาไล่เม็ดก่อนนะครับผม เม็ดที่ผมใช้เป็นเม็ดของTCA นะครับผม ใช่ไหม TCA ป่ะ ถูกแล้ว TCA 10 12 นะครับผม โอเค10 12อันนี้12อยู่นี่ ชึบ อันนี้12อันนี้10นี่ครับ ใส่เมตรก็ อยู่ในลักษณะนี้นะเอาไอ้ด้านนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยไอ้ด้านเนี้ยใส่มาอย่างนี้แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ มาเราประกอบกัน โอ้ วิธีใส่กิ๊บนะครับใส่อย่างนี้นะลักษณะนี้นะ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับผม ก็อันนี้เดี๋ยวผมขอ บางคนเขาบอกไม่ต้องป้ายจระบีผมขอป้ายนิดนึงนะ สูตรใครสูตรมันนะครับพอใจลดตัวเองครับทำยังไงก็ได้ ไม่ซีเรียส นะครับผม ทาบางๆนะครับอย่าไปทาเยอะนะไอ้ตรงชามอ่ะใครอยากทา นี่ผมเตือนก่อนนะแม่งลื่นนะครับ ไม่ไอ้ที่ทาไม่ใช่อะไรนะผมกันติดกันชามหน้ามันติดเฉยๆผมก็เลยทาบางๆไว้ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไป นี่ครับลักษณะนี้ ต่อมาเราใส่สายพานกัน สายพานรถ NMAX ลูกศรไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไป รถบางคันมันใส่อย่างนี้ไม่ได้นะ บางคันต้องใส่ชามหน้าก่อน ถึงจะใส่ข้างหลังได้นะครับ สายพานรู้สึกจะเริ่มแล้วแหละ ตอนนี้ไม่ต้องตั้ง mark ก็ได้นะครับผมเพราะผมใส่แต่ละทีผมก็ไม่เคยตั้ง mark เหมือนกัน ใส่อย่างเดียว ก็วิ่งได้เหมือนเดิมอะ แต่รถบางคันเห็นเขาบอกว่ามันต้องตั้ง mark ก็เหมือนเดิมนะครับใช้เบอร์หนึ่งยิงเหมือนเดิมนะครับ เบอร์หนึ่งแม่งก็ยิงได้130น่าจะ130 130หรือ132นิวตันนี้แหละ ส่วนตัวมองว่ามันก็เหลือๆแล้วนะกำลังแม่งเหลือ เวลาใส่ชามหน้านะครับนี่ บีบ สายพานนี่ครับให้ชามมันอิสระมากที่สุดแล้วก็ ชึบใส่เข้าไปยิงนะครับ แค่นี้พอ สตาร์ทได้เลย ผมให้ดูตอนสตาร์ท นี่ครับเสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับผมขอจบคลิปแค่นี้เดี๋ยวผมขอประกอบรถ กลับเข้าไปก่อน ต่อคลิปนี้สวัสดีครับ